ไปครับกำลังจะขึ้นหินสามวาฬแล้ว อันนี้สมาชิกของเราที่จะขึ้นหินสามวาฬ นี่แล้วก็มีสมาชิกอันนี้ด้วย นี่จะไปหินสามวาฬกับเรา ฮะ
ก็หน่อยถ่ายให้ด้วย
ถ่ายแล้วนี่ไง
ปุ๊กก็ได้ไป
ไหนอะ มอมแมมไปหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ นี่
ไป
ระวังนะลูกระวัง
คนจับรถ มึงกัดเหรอ
ตัวนี้มันดุถ้าเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
มันดุครับ ไอ้เนี่ย ไอ้นี่ตัวเมีย แล้วไอ้ตัวเนี้ย
กลับบ้านแล้ว มันอยู่ใกล้กันเยอะเพื่อนเราบอกกับพ่อ เสียงน้ำแล้ว
ใช่ไหม
โอ้
น้ำยี
แม่จะเอาตัวไม่รอดนะ โอ้โห พี่ หนูไม่รีบหนูไม่รีบ โอ้ย หนูไม่รีบ โอ้โหกลัวกลัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีๆปลาก็อยู่นี่แล้ว ทำไมกัน
ไอ้ดีนิ่มกันใหญ่แล้วลูก
แม่ถ่ายปูแล้ว
ใจเย็นลูกใจเย็นไม่เป็นไร ดูหนาวมาก
โอ้ใช่จริงๆอันตรายมากเดี๋ยวละ
สองคนเนี่ยสองคนนั่นแหละสองคนนั่นแหละ
ไป
โอ้ย เสียวอ่ะ
คนบางอย่างดิ้นตกรถ
ผูกไปยังผูกเชือกไปยัง
ไว้ ลากไว้
เออเขาแต่เขาที่จะปวดมันโหดวันนี้นะ
ใช่
ที่จะขุดมันก็วิ่งลงซ้ายลงขวา
เออ
นี่เขาวนมั้งแต่นี้จริงๆเขาวนนี่นะ น่าจะวนทำแบบนี้น่าจะวน
ป้ามือหนูไม่ได้ว่างนะตอนเนี้ย
กอดลูกด้วยบอก
ปลานั่งหน้า
เออใช่ ว้าย ไอ้ยะ อ่ะเอา ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเอาพี่ไม้เซฮายหน่อยค่ะไหวหรือเปล่าพี่กุ้งไหวไหม
สู้สู้สู้
โอ้ย โอ้ย
ระวัง
ใครดูคลิปเราคลิปนี้แม่งเวียนหัว โอ้สนุก
รถป้าไม่มีแอร์รถป้า
ไปกุ้งทักทายหน่อย จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้ว
3.7 กิโล
นะ โอ้เอาได้ใกล้ๆนี่นะ
ใช่ อ๋อหินพญานาคหมดเลยนะ
สวยจังเลย
ถ่ายข้างหลังดูถ่ายข้างหลัง
ตกลงที่หนูดิ้นดิ้นเลยหนูให้ป้าอุ้มหนูยืนตรงนี้ก่อน ทำไมหนูไม่บอกป้าเลย
โมตื่นเต้น
โมโมโมตื่นเต้น
โมตื่นเต้นค่ะ แม่แม่พ่อเนี่ยพ่อใจหายแวบ
จะถึงหรือยังเนี่ย เอ้ย
เนี่ยอะไรรู้
เมฆมาแต่ ขอให้ผมนะครับคุณเมฆครับ คุณจะอากาศดีเกินไป
มอมแมม มอมแมมเป็นไงลูกว้ายใกล้จะถึงแล้วลูก บีบี บีบี ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เขาไม่กลัวแล้วนะเนี่ยเขาส่งตัวได้แล้ว
ทำไมเขาตก
ฝนมามืดเลย อันนี้ขึ้นมาถึง ตรงจุดหินสามวาฬแล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นไป เขามีจุดชมวิว
ตัวเล็ก ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้ำพุค่ะ ตัวนู้นชื่อโอโม
น้ำพุ ดีไหมครับลูก
น้ำพุบอกว่ามันมากเลย
มันมากน้ำพุเก่งมาก
เป็นยังไงลูกกลัวไหม อ่ะป๊าป๊าหนูถ่ายเป็นแคปไอ้นี่ไปให้ มันอยู่ไกลไปป๊าป๊าต้องอุ้มโมโม่นิดนึงนิดนึง
โอ้ห้ามปล่อยเลยนะ
โอ้โดนเต็มเลยโดนอ่ะ
ปล่อยไปมันมีสิทธิ์นะ
แมงปอ ว่าไงลูก ชนะคู่เลยเนี่ย
ดูโทรศัพท์มา
ได้ได้โอเคเลย
ปล่อยหนูแล้วปลาถ่ายรูปได้ไหมลูก
อย่านะล่วงลงไปได้เลยนะ
วันนี้น้ำพุกับโอโม่ขึ้นเกือบถึงหินสามวาฬแล้วนะคะ แวะชมวิวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไป
จุดชมวิวถ้ำ
จุดชมวิวถ้ำฤาษีครับผม น้ำพุมองกล้องหน่อยจีลูก โอเค goodbye บายเดี๋ยวเราจะไปขึ้นหินสามวาฬกันจ้า
มาเถอะ ญาติมึงไงจะพามากันไหมมีใครมีปัญญาพามาไหม แล้วก็พาได้จะไปกินข้าวกินเหล้าแค่นั้นแหละ
ท้องฟ้ามันมืดครึ้มมากเลยตอนนี้คือไม่มีแดด เราต้องปรับแสงช่วยนิดนึง อ้าวน้ำพุถึงหินสามวาฬแล้วไอ้ยาดีใจดีใจจะไปไหน มานี่มานี่ ไปตามเขา ตามป๊าป๊าไปเร็ว ถึงไหมถึงแล้วไปกลับบ้านได้
ชอบเนี่ยมันตื่นเต้นแล้วว่ามันเหนื่อย
มันเหนื่อย
เหนื่อยเลยมันสูงไง
ไปค่ะ
ออกซิเจนน้อย
จ้ำลูกจ้ำโอ้โหฉลาดด้วยนะ
ผู้เข้าทางไหนผู้เข้าทางไหน
ผู้เข้าทางเตี้ย
โอโมเดินไปกับพี่ตู้ไหม
น้ำพุกับโอโมเดินเก่งมากเลยเดินนำหน้าไปตั้งไกลแล้วเนี่ย โอโมไม่รอแม่เลยเหรอ โอโม โอโมไม่รอแม่เหรอมารอแม่ก่อนไหม
อ๋อนู่นตัวเล็กนู่นนะ
ป้าระวังเชือกหลุดนะ ไปลูกไปไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไป
แม่
ไปถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับแล้ว
แม่นำแม่นำ
มาหาแม่มาเดินมามาพูดมาเร็วพูดมาเร็ว อ่ะต้องให้แม่เดินตามนำเหรอ วานลูกเราขึ้นไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
นู่นไงวันลูกอยู่ตรงนู้นตัวเล็กนิดเดียว
เออเขาบอกว่าวานลูกเราไม่ได้ขึ้น
ตัวเล็กตัวเล็กอ่ะ
ไปยังไงเจ้าสาวสาว สาวหรือหนุ่มๆคะ
อันนี้หนุ่มครับ
เก่งมากเลยมอมแมม
ไหนไหนหนูมาไกลเลยนี่ฮะ ไหน
หัวใจ
อันนี้วานอะไรนะ
ใส่ถุงมือแล้วยื่นให้กลับ
วันพ่อ
อันนี้วานพ่อเหรอ
ครับ
เฮ้ยแต่เมื่อเช้า คนเขาเล่นเป็น
นู่นไงนู่นไงมาลูกไกด์นู่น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 เห็นไหม
มันเล่นกับเขาเลยนะ เออเขารู้ไงเขาค่อยๆเล่นน่ะ
ใช่ไง
เนี่ย
เขาไม่นั่น
แล้วหน้าเขาโผล่มาเขารู้สึกว่าหน้าเขาเรียงโผล่กัน3
ใช่ไหมมอแมม
คนเนี่ย
นั่งลง
อันนู้นวานแม่
หินสามวาฬนะครับมอแมมมาอยู่หินสามวาฬแล้วครับ มอแมมไม่
อันนี้แก๊งมอมแมมนะคะกำลัง ไลฟ์สดอยู่ อันนี้แก๊งพี่ไม้โบกมือให้หน่อย
นี่ก็ไลฟ์สดอยู่นะ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ซูมนิดนึงเห็นแล้ว เย้
อีปอมอยู่นั่นเลยปอมน่ะ
ลูกอะไรคะ เห็นค่ะ
กลัว กลัวหางตกเลย
ถ่ายรูปไม่ค่อยเห็นอะหันไปทางนู้นต้องถ่ายเป็นวิดีโอ
แต่เห็นเป็นหัวปลาวาฬชัดสวย
ใช่ใช่ โอโมยืนตรงนี้ไหม น้ำพุขึ้นมาถึงหินปลาวาฬแล้วนะคะ แต่น้ำพุกลัวความสูง นี่หัวมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม เย้เก่งจังเลยลูก โอโมกับป้าไปตรงหัวแล้วโอโมเดินไปตรงนู้นแล้ว พี่ปูไม่กล้าไป ไปไหมไปไหม ไม่ไปเหรอโอเคไป แง่
เป็นตำนานเลย
ลูกมันยังเล็กอยู่เหยียบไม่ได้มันจะตาย
มันต้องลงให้ได้อยู่ตรงนี้เนี่ยถ้า แล้วมันขานเข้าตรงไหน
ถ้าเหยียบมันคนเหยียบมันตายลื่น ปลาไม่ตายนะ คนเหยียบตาย
ผู้กลัว
โอเค ป้าระวังตก ต้องถอยแล้วพอแล้วค่ะ กูไม่เดินแล้วค่ะ
กลัวมากเลยนะ
กลัวครับ
กลัวไม่หยุดเลย
กลัวจะกลับเดียวไม่ใช่อะไรวิ่งไปเสือกวิ่งตกอีก
ใช่วิ่งเฉียงไปเลย วิ่งตรงยังพอทน
อุ้ยเสียว เย้
เริ่มร้อนแล้วจะถ่ายรูปแล้วก็ลงแล้ว
กูรอแป๊บนึง
ถ่ายวิดีโอตอน
อันนี้วานลูกนะคะขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีที่ให้ยืน มันจะลื่น
ฮะลูกมันตายลูกยังอ่อนอยู่
ใช่เหรอ น้ำพุคือแบบ ลากเป็นจูงเป็นอะไรเลยเนี่ยขวิดอย่างเดียวเลยเนี่ยอย่าดึงนะเดี๋ยวแม่ล้มนะลูก ไปขึ้น off road ต่อ โอโมคอยแม่ด้วยโอโมคอยแม่ด้วย โอโมคอยแม่ก่อน อุ้ยช้างพี่พุทธจะกินหญ้า โอโมคอยแม่ก่อนโอโม หยุดไหม มานี่กลับมา โอโมกลับมา กลับมายัง โม น้ำพุมาหาแม่มาพูมาหาแม่มา น้ำพุมานี่มา